เจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เวลา 10:41 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีที่ปรึกษากิตติมศักดิ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคกับเชิญถุงพระราชทานสำหรับเด็กจำนวนรวม 1,500 ถุงไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกโดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยต่อไป และมอบแก่ราษฎรอำเภอบารกรรมณหอประชุมโรงเรียนบารกรรมวิทยาศึกษาอำเภอบารกรรมจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่ 15 บ้านวังกุ่มตำบลบารกรรมอำเภอบารกรรมจำนวน 3 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว องคมนตรีได้ร่วมประชุมเพื่อรับฟังการบรรยายสรุปการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและหัวหน้าหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอาทิ หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสำนักงานชลประทานที่ 3 กรมชลประทานเข้าร่วมประชุมและรายงานสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้น โดยองคมนตรีได้ขอให้แต่ละหน่วยงานน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการให้ความช่วยเหลือราษฎรไปปรับเป็นแผนแม่บทเพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความรวดเร็วทั่วถึงและไม่ซ้ำซ้อนกับขอให้เร่งดำเนินการโดยเร็วและประสานความร่วมมือแต่ละหน่วยงานในการให้การช่วยเหลือทั้งระยะสั้นและระยะยาว จังหวัดพิษณุโลกเกิดอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุวิภาคาจิกิและหนองฟ้ากับความกดอากาศต่ำแผ่ปกคลุมทำให้เกิดฝนตกสะสมในพื้นที่ต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ราบเชิงเขาทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งประกอบกับเป็นพื้นที่ที่ต้องรับน้ำจากแม่น้ำยมซึ่งไม่มีอ่างหรือเขื่อนกักเก็บและรับน้ำจากแม่น้ำน่านไหลผ่านพื้นที่ ส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมในพื้นที่โดยเฉพาะในอำเภอบารกรรมซึ่งเป็นที่ลุ่มและพื้นที่รับน้ำทำให้บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ริมน้ำทรัพย์สินสถานที่ราชการวัดถนนและพื้นที่การเกษตรเสียหายใน 8 อำเภอ 62 ตำบลราษฎรได้รับผลกระทบ 6,984 ครัวเรือนพื้นที่การเกษตรเสียหาย 48,389 ไร่ โดยจังหวัดพิษณุโลกได้บูรณาการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยใน 3 ด้านในเบื้องต้นคือด้านการเกษตรมีการพระราชทานหญ้าอาหารสัตว์พระราชทานจำนวน 25,000 กิโลกรัมและสนับสนุนต้นกล้าพันธุ์ผักกว่า 2,000 ต้น ด้านสาธารณสุขมอบชุดยาสามัญประจำบ้านกว่า 700 ชุดและด้านพาณิชย์มีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ติดตามราคาข้าวโพดเพื่อป้องกันการกักตุนและขึ้นราคารวมทั้งร่วมกับหน่วยงานภาครัฐทั้งในระดับจังหวัดระดับอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและมูลนิธิต่างๆในการฟื้นฟูบ้านเรือนราษฎรและสิ่งสาธารณประโยชน์ที่เสียหายให้กลับสู่สภาพปกติ ส่วนการช่วยเหลือด้านการเกษตรอยู่ระหว่างการสำรวจและเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามอำนาจหน้าที่ต่อไปปัจจุบันสถานการณ์น้ำท่วมโดยรวมยังไม่คลี่คลายโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะมาดูผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 7 จังหวัดเชียงรายนะคะล่าสุดณเวลา 19:39 น.ไปดูคะแนนกันหน่อยนะคะภาพรวมตอนนี้ก็คือพรรคเพื่อไทยค่ะมีคะแนนนำอยู่ที่ 43,299 คะแนนทิ้งห่างจากพรรคประชาชนนะคะอยู่ที่ 18,252 คะแนนนะคะโดยล่าสุดพรรคเพื่อไทยได้มีการออกเป็นเหมือนกับกราฟิกนะคะเพื่อที่จะขอบคุณใน Facebook ค่ะบอกขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากพี่น้องประชาชนกับความไว้วางใจเลือกผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายจากพรรคเพื่อไทยพร้อมเดินหน้าทำงานอย่างเต็มที่สร้างโอกาสให้พี่น้องประชาชนทุกพื้นที่เพื่อชีวิตที่ดีและเพื่อไทยทุกคนนะคะนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดเพราะว่ามีการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งน่าจะรู้แล้วนะคะ
ค่ะซึ่งถ้าดูภาพรวมการเลือกตั้งซ่อมวันนี้นะคะทางเลขาธิการกกต.นายแสวงบุญมีให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความเรียบร้อยของการเลือกตั้งนะคะสำหรับสสจังหวัดเชียงรายเขตเลือกตั้งที่ 7 แทนตำแหน่งที่ว่างที่ศูนย์รวมคะแนนประจำเขตเลือกตั้งที่ 7 อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายค่ะโดยนายแสวงบอกว่าสถานการณ์โดยรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขอขอบคุณผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งแม้สถานการณ์ไม่ค่อยเอื้ออำนวยแต่จากการตรวจตามหน่วยเลือกตั้งมีจำนวนน่าพอใจก็ต้องรอหลังปิดหีบอีกครั้งนะคะในการเช็คอีกทีว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยจะใกล้เคียงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้มากน้อยแค่ไหนและขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยการดูแลการเลือกตั้งทั้ง 285 หน่วย ส่วนเรื่องการกระทำที่อาจทำให้การเลือกตั้งไม่สุจริตและเที่ยงธรรมตอนนี้ยังไม่พบค่ะขอขอบคุณพรรคการเมืองและผู้สมัครที่หาเสียงอยู่ภายใต้กรอบกติกาส่วนการนับคะแนนอย่างที่เราติดตามผลมารายงานตลอดทั้งรายการเลยนะคะเป็นการนับรายงานแบบเรียลไทม์น่าจะทราบผลการเลือกตั้งทั้งหมดอย่างไม่เป็นทางการไม่เกิน 3 ทุ่มการนับคะแนนนะคะอย่างที่เราอัปเดตกันนี่ 94% ตอนทุ่ม
ค่ะ
39 นาทีตามหน้าจอเลยนะคะ
ค่ะ มาดูเหตุการณ์ระทึกกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพราะว่าไฟไหม้เรือที่เป็นเรือด่วนโดยสารบริเวณท่าเรือวัดราชสิงขรโดยล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วนะคะไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยเกิดขึ้นประมาณ 6 โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะโดยเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยยานาวานะคะได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้เรือเป็นเรือด่วนโดยสารคุณผู้ชมดูไม่ใช่ลำเดียวนะแต่ว่าไหม้ไปถึง3ลำเพราะว่าตามข้อมูลเรามีรายงานข่าวเข้ามานะคะว่าเหมือนเรือมันผูกเชือกติดกันนะคะพอทีนี้มันไหม้ลำแรกมันก็ลามไปลำที่2รวมถึงลำที่3ดังนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีเรือบางลำที่หลุดออกจากเชือกเพราะว่าโดนไฟไหม้แล้วก็ลอยลำไปกลางทะเลแบบนี้นะคะโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็จะต้องเอาเรือกู้ภัยเนี่ยเข้าไปฉีดน้ำลำที่มีการลอยลำออกไปด้วยนี่ค่ะก็เป็นภาพตอนเจ้าหน้าที่นะคะกำลัง ไปทำการกู้ภัยนะคะก็ดูดน้ำขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะฉีดพ่นน้ำไปที่เรือนะคะโดยมีรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณ 1 ทุ่ม 25 นาทีเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วและเบื้องต้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตค่ะและตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายของสาเหตุเพลิงไหม้และความปลอดภัยของผู้โดยสารที่อยู่บริเวณท่าเรือและบริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะ
ก็มีรายงานเพิ่มเติมนะคะบอกว่าตอนที่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเห็นเรือด่วนเจ้าพระยา2ลำก่อนลักษณะเป็นเรือโดยสารค่ะที่เห็นแสงเพลิงลอยออกมานะคะแล้วก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นท้องฟ้าด้วยส่วนที่จอดเทียบเรือเนี่ยนะคะท่าเทียบเรือก็มีอีกหนึ่งลำที่เพลิงไหม้ก็คือเหมือนหลุดออกไปส่วนหนึ่งแล้วก็ยังอยู่ตรงท่าเทียบเรืออีกหนึ่งส่วนแต่ไม่มีผู้ติดค้างหรือว่าผู้ได้รับบาดเจ็บทางหน่วยปฏิบัติการพิเศษและกู้ภัยก็ช่วยกันฉีดน้ำจนควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะ
ค่ะเบื้องต้นบริษัทก็แจ้งว่าเกิดจากไฟฟ้าที่ต่อจากท่าลงไปชาร์จแบตเตอรี่ในเรือมันเกิดลัดวงจรนะคะก็ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้เสียหายจำนวน4ลำไม่ใช่3ลำค่ะโดยตัวเรือลอยออกมากลางแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน2ลำเพื่อไม่ให้เกิดการลุกลามพื้นที่วัดราช